ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม น้าๆ เพื่อนๆ นักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเรามาที่หมายริมทางครับ วันนี้ก็มาสายหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 10 โมงครึ่งแล้วนะครับ 10 โมง 40 นาทีนะครับ มาสายนะครับ พอดีทำธุระเสร็จสายไปหน่อยครับ วันนี้เรามาติดตามกันยาวๆ นะครับ เรามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะเจอน้องนวลจันทร์หรือเปล่านะครับ เพิ่งมานะครับ เพิ่งตั้งกล้องตั้งเซตกล้องเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ลงติดตั้งเบ็ด ลงเบ็ดผสมเหยื่อนะครับ ไป เราลุ้นกันนะครับ ติดตามกันยาวๆ นะครับ เดี๋ยวผมก็ประกอบอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์เบ็ดนะครับผม ไป ติดตามกันไปครับ ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมน้าๆเพื่อนๆนักตกปลาทุกคนนะครับ ทุกๆคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ช่อง ริมจาง fishing นะครับผม วันนี้นะครับก็โอ้วันนี้มาสายนะครับ 10 โมงครึ่งใกล้ 11 โมงแล้วครับ ตอนนี้เราก็มาหมายริมทางนะครับ หมายเดิมนะครับผม วันนี้ลองมาลุ้น นวลจันทร์ไซส์เกือบโลกันนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ตอนนี้ก็ ผมลงเบ็ดเรียบร้อยนะครับ4 คันอีกคันหนึ่งขาดวันนั้นเรายังไม่ได้ ผูกยังไม่ได้ไอ้นี่เลย ยังไม่ได้มัดใส่พวกใส่ตะกั่วใส่อะไรเลยครับ ตอนนี้ก็ แดดร่มนะครับ ลมเอ่ยๆนะครับ วันนี้เราก็มีเวลาจนถึงเย็นเลยนะครับ ดูว่าจะมีแต้มลุ้นกันหรือเปล่า ครับ เรามาชมมาลุ้นกันยาวๆไปนะครับผมไปเชิญครับ เดี๋ยวก็ผสมเหยื่อผสมอาหารนะครับ ชมติดตามกันไปนะครับ นี่ครับ ของเราเขาก็ตะกร้อสแตนเลสนะครับตะกร้อเล็กนะครับ ตาเบ็ดตะขอเบ็ด 0.8 นะครับ ของจินุ 0.8 โฟมเม็ดเล็กนะครับนี่ครับ ชิ่งก็ประมาณ 10-15 เซนนะครับชิ่งหน้าหน่อยนึง เนี่ยกันปลาระแวงครับผม เนี่ยขอสแตนเลสทำเองครับผม ประมาณ 3-4 เซน เนี่ยครับปั้นเหยื่อก็ไม่เปลืองเหยื่อ ครับนี่ครับสายวานครับ นี่ครับอันนี้ปั้นเสร็จก็ประมาณนี้ครับนี่ เดี๋ยวเราก็ตีเหยื่อได้ละ เหยื่อของเราก็ สูตรเดิมนะครับ มีขนมปังปั่นแล้วก็ ลำ เป็นลำสดนะครับแล้วก็ ไผ่เขียวเนี่ยครับ เดี๋ยวเราเริ่มตีแล้วครับ นี่ครับ คันแรกนะครับ 11 โมงพอดีครับ โอเค คันแรกครับ 11 โมงพอดี ใส่กระดิ่งนะครับ ใส่กระดิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับผม จะได้รอกลั่นกระดิ่งลั่น คันที่สอง คันที่สองครับ คันที่สอง ต่อไปคันที่สาม ลุ้นไป ลุ้นไป คันที่สี่จบ ลุ้นเลยนะครับ ลุ้นเวลาเลยครับ ใส่กระดิ่งครับ เพื่อความบันเทิงครับ รอกลั่นกระดิ่งลั่นนะครับ จะได้ลุ้นตอนกระดิ่งดังนะครับ มา เอาแล้วคันที่สี่ นะครับ เรียบร้อยครับ ห้าคัน ตามลุ้นกันยาวๆ ไปนะครับ โอ้ครับ โอ้แล้ว จะนอน จะนอน จะนอนมันก็มาเลย เห็นไหม ปูเสื่อเรียบร้อยแล้ว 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 เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ แต้มหมานแต้มแรกครับ แต้มแรกครับ แต้มหมานครับ นี่ครับ แต้มหมานครับ ตัวใหญ่เหมือนกันครับ เกือบโลแล้วครับ กว่าจะมาได้ครับ 2 ชั่วโมงกว่า กลัวเราจะนอน กะว่าจะปูเสื่อแล้ว โอ้ย กะว่าจะนอนรอแล้ว โอ้โห เอาละครับ นี่แต้มสอง มาแล้ว มาแล้วครับ แต้มสอง ใหญ่ครับ ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ แต้มสอง นี่ครับพี่น้อง แต้มสองครับ ใหญ่อยู่ ดึงอย่างแรงเลย ดึงแรงซะด้วยครับ ครับ จัดว่าโอเคนะครับ นี่ครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับ เกือบโลเหมือนกันนะตัวเนี้ย ครับ นี่ครับ นวลจันทร์ครับ แต้มสองครับผม โอเค จัดไป จัดไป เอา ลุยต่อ แต้มสองแตกเรียบร้อยครับ ไม่แห้วแล้วครับ แต้มสองตามมาติดๆ ลุ้นกันต่อไปนะครับ วันนี้ปลาน่าจะเข้าตอนเย็นนะ ตอนเช้าเงียบกริบ เอาแล้วครับ เอาแล้ว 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 ลอกลั่นแล้ว ลอกลั่นแล้ว โอ้โห แรง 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 แรงครับพี่น้อง แรง แรงครับ แรง เอาแล้ว แรง วิ่งปี๊ดเลย ครับ แต้มสามนะครับ แต้มสามครับ แต้มสามครับ แต้มสาม ไม่แห้วนะครับ วันนี้ไม่แห้วนะครับ รอ 2 ชั่วโมงนะครับ รอ 2 ชั่วโมง ไม่แห้วนะครับ ครับ ไม่แห้วนะครับ ไม่แห้วนะครับ ครับ แต้มสามนะครับ แต้มสาม เหมือนกัน จัดไป ไปจัดไป แต้ม 3 แต้มที่ 4 ครับ แต้มที่ 4 ครับผม แต้มที่ 4 ครับ เอาแล้วครับ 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 เอาแล้ว เอาละ ติดแน่นอน ไป จัดไป ครับ แต้มที่ 5 นะครับ ปลาเข้าตอนเย็นอยู่นะครับเนี่ย แต้มที่ 5 ครับผม มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว แรง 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 มาแล้วครับ แรง แรง เอาละครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ตบท้ายครับผม แต้มที่ 6 โอ้ หมาน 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 นี่ครับ ครับผม แต้มปิดท้ายครับ แต้มหมานครับ แต้มที่ 6 ครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ย โอ้ย ครับผม ครับ ครับ สวยงามๆ ครับ เนี่ยครับ ส่งงานนะครับ น้าๆ FC ทุกคนนะครับ ส่งงานครับ นวลจันทร์นะครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เก็บของเรียบร้อยนะครับ ส่งงานครับ ไซส์กำลังดีเลยนะครับ เนี่ยครับ ส่งงานนะครับ EP นี้นะครับน้าๆ ก็ถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เก็บของเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ นี่ไม่ไกลนะครับ สองซอยนะครับผม นี่นะครับ ก็ถือว่าหมานนะครับ เดี๋ยวยังไงก็สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับ ช่วยกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆ นะครับผม ครับ สำหรับ EP นี้ขอบคุณทุกๆ คนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ครับ ท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับผม